ครับผมหลังจากที่เราสั่งตัวเตาปิ้งย่างไปครั้งที่หนึ่งนะครับ เราได้ใช้แล้ว พบว่ามันใช้ดีครับ ครั้งนี้สั่งเพิ่มมาอีกนะครับ เอาไว้ใช้อีกบ้านหนึ่งเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ กันกระแทกนะครับ นี่ครับหนึ่งอัน โอเคครับ สั่งมาทั้งหมด2นะครับ ไว้ใช้อีก2บ้าน แต่นี้เป็นขนมจีนนะครับ สั่งมาชิมดู เดี๋ยวเรามาแกะตัวเตาปิ้งย่างกันครับ มาลุ้นกันว่าได้สีอะไรบ้าง เพราะว่าเขาคะสีมานะครับ โอเคครับ รอบนี้ได้สีขาวมา1เครื่อง ก็พร้อมสายนะครับ ดูว่าอีกกล่องหนึ่งสีอะไร โอ้อีกกล่องสีชมพูครับผม สีชมพูสวยเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราเอามา1เตาแล้วก็ไป ปิ้งย่างกินกันครับ ติดตามกันครับ ครับผมวันนี้เราไม่หิวข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาปิ้งย่างกันนะครับ นี่ครับ สำหรับกินคนเดียว2คน3คนก็ยังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามากินกัน มีเตา นี่น้ำจิ้มเราเตรียมมาพร้อมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับหมู3ชั้นนะครับ หมู3ชั้นก็พร้อมแล้ว นี่ครับ ผมจะใช้เห็ดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีเมนูตัว น้ำนะครับ ผมก็จะชอบเห็ดนะครับ เห็ดต่างๆนะครับ มีเห็ดเค็มเห็ด แข้งไก่น่องไก่นะครับ แล้วก็นี่ครับเห็ดนี้ ครับผม เดี๋ยวเรามาทานกันครับ เปิดไฟก่อน กดสวิตช์เลยครับ นี่ครับไฟร้อนแล้วนะครับ เปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเรามาย่างกันครับ นี่ หมูสามชั้นครับ
จะมาทางใด
มาลอง
หมู โอ้น่ากิน
น่ากินไหม
จะไปเอาถ้วยให้ลูกปลาก่อน
น้องน้ำใจบอกว่าน่ากินนะครับ
น้องก็มีลูก เดี๋ยว ว้าย มาหมู
น้องน้ำใจมาแจมด้วยครับผม บ๊ายบายแล้ว น้องกินไหม
กิน
กินมากกินกัน
กินไม่ได้
ย่างหมูก่อนครับย่างหมูก่อน
หมู ลาลา ไม่น่ากินเผ็ดไม่ข้าวโพดข้าวโพด
นี่น้องใจบอกว่ามีข้าวโพดด้วย
แต่กินไม่ได้ตรงก่อน นี่คือว่า
นะลูก
เดินหาหลานไม่เลยเอาให้ใจ ใช่ไปใช่ไป
ใส่ไหม
ใช่ใช่
ใส่นะมาใส่ไปเลย
ร้อนไม่กลัวร้อน ไม่กลัวร้อน
ใส่เห็ดด้วย
ร้อน เห็ดอันนี้เห็ดนี้ ร้อน มา
โอ้น่ากินครับน่ากิน
ดูน่ากินมากใช่อันนี้ ได้กินได้ ไป
ตัวยุ่งไปแล้วครับเรามากินกันต่อครับ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอด
มาทำเข็ด อยู่บ้านทำเข็ด
มาแล้วก็มาแล้ว
แต่หมู มูชิเปียว แต่หมูหมูหมู
เดี๋ยวน้องให้ยายฉีกให้นะ
ตอนนี้ เดี๋ยวไปก่อน
เอาให้ยายฉีกให้เอานี่ไหมเผ็ดเอาเผ็ดนิดหน่อยเอา ไปไปบอกพ่อไป
มัน
นี่ครับ ผักอร่อย กลิ่นหวานมากครับ
ลูกปลาทำเจริง ลูกปลาทำจริง ลูกปลาทำเอ้ยหมู หมู หมูไปไหนเนี่ย
สามชั้นมันจะมีน้ำมันออกมาเยอะนะครับ ร้อนๆครับ กระทะใบละไม่ถึง200ใช้ได้แบบนี้ถือว่าโอเคมากครับ ยกนิ้วให้ครับ โอเคครับ ผมเองก็ต้องขออนุญาต ทุกท่านนะครับ กินก่อนนะครับ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย